สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ก็จะพามาปลูกผักแพวค่ะ ปลูกไปหลายรอบแล้ว แต่ว่าเที่ยวนี้นะคะ มีเคล็ดลับดีๆมาบอกมา พามาทำว่าเขาปลูกยังไงทำไมมันสวย มันขึ้นสม่ำเสมอ เวลาเราปลูกแล้วมันไม่สวยแล้วมันก็ตายง่าย เทคนิคที่จะทำไม่ให้เขาตายนะคะป้ากิ๊กไปเที่ยวที่สวนเขาปลูกมาแล้วก็ไปคุยกับเขา เขาบอกว่าการที่จะปลูกผักแพวให้สวย มันมีเคล็ดลับ แล้วก็วิธีเลี้ยงดูค่ะ คือไม่ให้ตายจากเราไปนะคะ ให้สาวอยู่ตลอด เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือผักแพวที่ป้ากิ๊กไปซื้อมานะคะ ก่อนนี้ไม่กล้าซื้อ ซื้อมาทีไรเอามาแช่มันตายหมดค่ะ เหี่ยวตายหมดเลย ทีนี้เราก็มีวิธีที่จะเอามาชำให้เขาออกราก แล้วก็ปลูกยังไงทำไมคนปลูกเขาปลูกแล้วก็ปลูกใส่กระถางอย่างเงี้ยเขาเอามาขายนะคะ มันสวยสม่ำเสมอกันหมดเหมือนกับนี่ค่ะสะระแหน่อย่างเงี้ยทำไมมันออกมาสวย การปลูกนะคะเขาไม่ได้เอายาวๆอย่างที่เราปลูกกันนะ ส่วนมากก่อนนี้ป้ากิ๊กปลูกก็จะเอายาวๆทั้งสะระแหน่ทั้งผักแพวเราก็เอาไปแช่น้ำไว้อย่างนี้เนาะรากเขาออกมาตามข้อแล้วเราก็เอาไปปลูกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเขาขึ้นมามันก็สเปะสปะมันไม่เท่ากัน มันไม่สวย ถ้าอยากให้สวยต้องคอยตัด แล้วตัดเมื่อไหร่ก็ขึ้นมาไม่ไม่พร้อมกันค่ะ ทีนี้ก็มีเทคนิคนะคะ ก็คือเอาแต่ยอด เอาแต่ส่วนยอด จะเป็นสะระแหน่ จะเป็นผักแพว หรือว่าผักไผ่นี่แหละ เรียกได้สองอย่าง เขาจะเอาแต่ส่วนยอด ไม่ไม่เอายอดอย่างเดียว คือตัดเป็นสองท่อนนะคะ เวลาปลูกให้สม่ำเสมอกันเนี่ย สมมติเส้นยาวๆอย่างนี้ เราก็ตัดเอาส่วนที่เป็นดอกออก ส่วนยอด ก็ตัดอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นสองยอด สองแขนง เราก็เอามาอย่างนี้ เวลาจะชำเราก็เอาใบออก เวลาปลูกจะได้สม่ำเสมอ แล้วก็วิธีปลูก ถ้าอยากให้รอด ก็ต้องเอาไปชำก่อน ปลูกเลยบางทีก็เฉา แล้วก็ติดยาก อย่างนี้นะคะ รากก็จะออกตามนี้ พยายามตัดให้ใกล้เคียงกัน นี่ค่ะ เวลาเอาไปปลูก ยอดก็จะได้เท่าๆกัน ขึ้นมาพร้อมกัน แล้วก็สวย เวลาปลูกเขาจะปลูกเป็นกระจุกเลยนะคะ เขาปลูกในกระถางเนี่ย เขาจะปลูกเป็นกระจุกกระจุกเลย แล้วก็ปลูกแน่นๆถี่ๆ เวลาขึ้นมาจะได้แน่นกระถางแล้วก็สวย ก่อนเราก็ไม่เข้าใจ ว่าเอ๊ะเขาทำไมปลูกสวยเรามาปลูกเราเสียบของทีละยอดทีละยอดเขาขึ้นมาก็ไม่สวย แล้วเมื่อไหร่มันจะเต็มกระถางเมื่อไหร่มันจะแน่น อ๋อไปดูเขาปลูก เขาจับเป็นกระจุกกระจุกเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ อันนี้ตัดให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะแล้วก็เอามาแช่น้ำเดี๋ยวป้ากิ๊กจะเอาที่แช่ไว้ให้ดูก็แล้วกัน แช่น้ำ ตัดไว้เยอะๆนะคะ ปลูกให้แน่นกระถางเลย เนี่ย แช่น้ำใส่เครื่องดื่ม ชูกำลังไปสักน้อยหนึ่ง เพิ่มความสดชื่นให้กับยอดผัก ให้แข็งแรงแล้วก็ให้แตกรากดีนะคะ เพราะว่าเขามีวิตามิน บี บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง เราก็เอาช่วยเขาสักหน่อยนึง เขาก็จะสดชื่น ไม่ตายนะคะทำอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวป้ากิ๊กจะให้ดู นี่ค่ะ เดี๋ยวจะยกให้ดู อันนี้เขียนไว้แล้วนะคะป้ากิ๊กชำวันที่สอง วันนี้วันที่เจ็ดชำตอนเย็น ห้าวันค่ะ สามวันแรกนะคะ เอามาดูนะ รากแทบจะไม่เห็นคือออกมานิดเดียว พอข้ามวันที่สี่ สี่คืนนะคะโหออกมาเห็นขาวโพลนเลย ทีนี้วันที่ห้าวันนี้ข้ามมาห้าคืนแล้วนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะให้ดูนะ นี่ค่ะ ราก จะปลูกมากปลูกน้อยก็แล้วแต่เราที่จริงปลูกให้เยอะๆจะได้แน่นกระถาง เวลาขึ้นมาจะได้เป็นพุ่มสวยๆอันนี้ก็ชำเหมือนกันป้ากิ๊กเอาเสียบในรูใน ทำกระดาษให้เป็นรู เพราะว่า อันนี้เป็นยอดอย่างเดียวไม่มีส่วนล่าง อันนี้เป็นส่วนโคนข้างล่างเขาแข็ง ส่วนยอดจะอ่อนปวกเปียกก็เลยเจาะรูกระดาษนะคะลังกระดาษเอามาเจาะเจาะเจาะรู เอามีดปลายแหลมเสียบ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 นิดนึงแล้วก็เอาตะเกียบนะคะแย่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 ให้ทะลุ แล้วก็เอาเสียบไว้ เพราะว่ายอดเขาอ่อนค่ะ แต่เขาก็แตกรากดีนะ อันนี้ก็ยอดเหมือนกัน นี่ค่ะ ยอดก็พยุงไว้หน่อยแต่ที่จริงถ้าเอารวมๆกันก็ไม่เป็นไรหรอกทีนี้วิธีวิธีเอาออกนะคะ อันนี้ ก็ต้องฉีกกระดาษออก <laughs> แฟนคลับป้ากิ๊กมานั่งเฝ้าค่ะ มานอนเฝ้า <laughs> ดูต่อค่ะ อันนี้วิธีเอาออกนะคะ ลังกระดาษชุบลงไปในน้ำแช่ลงไปในน้ำอย่างนี้เลย แล้วก็ดึงออกอย่างง่ายดายเลยค่ะ แล้วก็ดึงออก ถ้าสมมติว่าดึงผ่าน รูทะลุขึ้นมานะคะ รากเขาจะขาด เรา เอาแช่น้ำดีกว่า เดี๋ยวจะปลูกให้ดูเป็นกระจุกกระจุก สะระแหน่ก็ทำเหมือนกันนะคะ ส่วนยอด แต่ว่าสะระแหน่จะ ส่วนยอดเขาอ่อนนะ เขาก็จะ ออกรากช้าไปหน่อยนึง ช้ากว่าผัก ผักแพว ผักแพวจะเร็วกว่า รากจะยาวกว่า ใครขี้เกียจแกะก็เอาแช่ลงไปเลยก็ได้ แต่ว่า ต้องคอยอย่าให้เขาล้ม ยอดส่วนยอดจะอ่อนหน่อย อันนี้มีเหี่ยวอยู่นิดนึงนะเนี่ย เห็นไหม อันนี้ก็แช่ทิ้งไว้ก่อนก็แล้วกัน ทีนี้มาดูวิธีปลูก นี่นะคะ ดินปลูกก็เป็นดินที่ ที่เราปลูก พืช ทั่วๆไปนะคะ เห็นไหม ขุยมะพร้าวหนักๆหน่อยก็ได้ ดินจะได้ไม่แน่นมาก แต่ว่าเวลาใส่นะคะ ใส่ลงไปแล้วกดค่ะ ป้ากิ๊กกดจนแน่นเลยนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ เก็บความชื้น เก็บน้ำ ไว้ให้ผักของเรานานๆ ถ้าหลวมเกินไป รดน้ำ เช้าเย็นมาผักก็จะเหี่ยว เพราะฉะนั้นก็ให้แน่นแน่นๆค่ะ เราจะปลูกกันเลยนะคะ อันนี้กดให้แน่นๆ แล้วก็เอาน้ำแช่ไว้ค่ะ น้ำใส่ไปเยอะๆเลย จนน้ำซึมออกหมด แล้วเราก็นำมาปลูก วิธีปลูกเราก็ นี่ค่ะ ใช้ตะเกียบวนๆให้เป็นรูกว้างๆหน่อย เพราะว่า รากก็จะได้ไม่ขาด เราจะปลูกเป็นกระจุก พยายามใส่นะคะ ให้ยอดให้เท่าๆกัน เสมอกัน ดินแน่น เพราะว่ากดให้แน่น ก็จะได้เก็บน้ำค่ะ ให้ได้นานๆ เนี่ย ปลูกเป็นกระจุกอย่างนี้ค่ะ ใส่ไปเลยมีเยอะๆ สี่ห้ายอดก็ยิ่งดี จะได้ขึ้นมาแน่นกระถางเลยนะคะ ทีนี้ดูยอดเขา อันนี้เป็นยอดใหม่ เพราะว่าทำไมยาวจัง <laughs> กลบ ปลูกอย่างนี้ไปจนเต็มเลยค่ะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ใส่ลงไป หลุมละสามต้นสี่ต้นเลยค่ะ เวลา ใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็แต่งนะคะ แต่งให้เสมอกันค่ะ ให้เท่าๆกัน เวลาขึ้นมานะจะได้สวย แต่งยอดให้เท่าๆกัน เสร็จแล้วก็รดน้ำเอาน้ำที่เราแช่เข้าไว้เนี่ย รดลงไปเลยค่ะ สวมถุงไว้นะคะ รดรดน้ำเปิดเช้าเย็นเช้าเย็นประมาณสักสามวันค่อยเปิดค่ะเขาจะได้แข็งแรงดี เอาไปไว้ที่ร่มรำไรใต้ต้นไม้ก็ได้ค่ะแล้วก็ขมวดสักหน่อยนึง แค่นี้ สามวันนะคะ แต่ว่าเปิดรดน้ำทุกวันนะทั้งเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นสามวันแล้วเราก็เปิดออกโดยที่ไม่ต้องคลุมละเขาก็จะติดแล้วก็ขึ้นมาเขียวสวย จะให้ดูอันนี้ อันนี้ก็อยู่ที่ร่มรำไรอยู่กับต้นขึ้นช่ายค่ะ ติดอยู่ยอดเดียว ป้ากิ๊กจะทิ้งไปแล้วเสียดาย ก็เลยเอาไปไว้ที่ขึ้นช่ายรดน้ำก็ขึ้นช่ายก็รดเขาด้วยจนแตกออกมาได้ประมาณนี้ บางคนเขาก็บอกว่าชอบแดดแต่ป้ากิ๊กเลี้ยงชอบที่ร่มรำไร ก็ลองเลี้ยงดูว่าชอบตรงไหนอันนี้ก็ตัดยอดในสวน ที่อยู่ที่พื้น อยู่ที่ดินนะคะกับต้นขึ้นช่ายป้ากิ๊กก็ เอามาเสียบไว้ วันที่หนึ่ง วันนี้วันที่เจ็ดเย็นวันที่หนึ่งค่ำๆที่ป้ากิ๊กไปนั่งเสียบวันนี้วันที่เจ็ดก็คือหกวัน อันนี้ ไม่ได้รดน้ำทุกวันนะคะเอาน้ำแช่ไปเลยดินส่วนมากจะเป็นดินเหนียวเพราะว่าตักมาจากในสวนแล้วก็ไม่ผสมอะไรเลยค่ะเป็นดินล้วนๆ ตักมาใส่แล้วก็เอาน้ำแช่ไว้วันหนึ่ง เสร็จแล้วก็มาปลูกเวลาปลูกน้ำมันก็ยังซึมๆเรี่ยๆอยู่อย่างนี้แหละ ปริมๆนิดๆป้ากิ๊กก็เอายอดมาเสียบเสียบไว้แล้วก็นั่นไว้ ก็ มันกี่วันแล้วล่ะห้า หกวันเนาะดูสิ นี่ค่ะรากก็มีหมดละ พอเราเปิดดูนะเขาไม่เหี่ยวก็แสดงว่าโอเคเขาติดอันนี้ก็จะลองเลี้ยงในนี้ดู เลี้ยงในดินเหนียวนี่แหละ ราก ยอดอย่างเดียวนะคะ เด็ดยอดมาเสียบอย่างเดียวการปลูกด้วยยอดจะทำให้เขาแก่ช้าค่ะ ถ้าเอาลำต้น กิ่งก้านข้างล่างมาปลูกเขาแก่เร็วแล้วตายเร็ว ถ้าอยากให้อยู่กับเรานานๆนะคะหมั่นเด็ดตรงนี้นะ พอเขางามแล้วก็เราก็เด็ดตรงนี้ไปชำ เด็ดแล้วก็ไปปลูกอย่างที่ป้ากิ๊กพาปลูกเนี่ยทีละ หลุมละสามสี่ก้านนะคะ เนี่ย ต่อยอดไว้ไปตลอดก็จะมีกินไปตลอดจะไม่ตายจากเราไปนะคะ วิธีต่อยอดก็คือทำอย่างนี้เพราะว่าต้นนี้จะแก่ง่ายคนปลูกขายเขาบอกว่าเขาตัดยอดไปขายเนี่ยสองครั้งที่เขาปลูกในแปลงแล้วเขาจะรื้อเลยค่ะทิ้งข้างล่างเลยเขาบอกว่ารากมันแก่ มันไม่งาม ก็ลองไปปลูกดูนะคะลองไปทำดู สะระแหน่ก็เหมือนกันค่ะ ทำวิธีเดียวกัน อันนี้ป้ากิ๊กแช่ไว้แล้วรากออกน้อย ออกช้า แต่ก็เป็นยอดอย่างเดียวนะคะ ยอดที่ตัดมาจากกระถางอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ย ตัดยอดเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วก็เอาใบเอาอะไรออกให้เหลือยอดนิดเดียว ตัดยอดมั่งก็ได้ กันการคายน้ำ ลองไปปลูกดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ